สุดก็ได้สองสาวสวยเจ้าของตำแหน่ง m ม s สแล้วก็ m ิ s ซิสเฮอริเทจอินเตอร์เนชั่นแเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะโดยการประกวดนะคะในรอบตัดสิน Heritage p a g e สอง2ถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่นะคะไปเมื่อวันที่25%พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยมีคุณซานโตสนะคะจากประเทศเนปาลประธานองค์กรและผู้อำนวยกิจกรรม e p l a n e t Private Limited ประเทศสิงคโปร์นะคะร่วมกันจัดขึ้นนัดโรงแม Park, รม ESC ปา r k กรุงเทพมหานครและสาวงามนะคะผู้ที่คว้าตำแหน่ง Miss Heritage International 2023ไปได้เป็นผลสำเร็จคือ Miss อริกานะคะจากประเทศญี่ปุ่น ด้านตำแหน่งมิสเฮอริเทจอินเตอร์เนชั่นแนล2023นะคะตกเป็นของมิสซิสบูอันดานะคะจากประเทศเวเนซูเอล่าโดยมีคุณฝนทิพย์นะคะผู้ชนะมิสเฮอริเทจอินเตอร์เนชั่นแนล2022เป็นภูมม,มอบมงกุฎอีกด้วยนั่นเองค่ะ We feel very happy and proud we make it happen Thank you so much Thailand Thank you very much ขอบคุณมากเลยนะคะขอ Every girl is the queen because they are already queen and come here. She is already from Venezuela, and this Venezuela. All are queens, like the same way. That's why we, we don't expect which one is winner, but everyone is winner for us. Yes, I'm very happy I crowned the two queens. Yes, b I count the new two new quiz I, I have so many quiz so it's like building up a family yes and it's about promoting heritage เขาเาก็มีความสุขแฮปปี้มากๆเลยนะคะเพราะว่ามีแต่คนสวยทั้งนั้นเลยถือว่าเป็นการสร้างครอบครัวไปด้วยกันนะคะแล้วก็รวมถึงสร้างรากฐานที่แข็งแรงให้กับเวที heritage p r i t a g e ด้วยค่ะ I believe 70% contribute throughout the 10 days of how they participate. And it's about inner beauty, as far as tonight, it's more on how they present to the judges. So 70% were judged during the activities from day one till the day, like today. And today is most of the, the judges who have met them today, and they judge on appearance and things. So for the 10 days, the judges won't get to know them. But for the 10 days, เราไ t t งม70เ based on their inner beauty ิวันที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการแล้วกนส่วนมากก็จะเป็นจากความงานที่เป็นภายในแล้วก็การเข้าร่วมกิจกรรต่างๆแต่ว่าวันนี้เนี่ยก็จะมีณกรรมการทีมากขึ้นในการประเมินทอค่ะด We are planning to make a project เป็นเ u t 12 years ถ2 years I c h i a y Same way ดูได The titles next year yes. and we plan to do it to next year perhaps Thailand again Thailand because Thailand is a very cultural rich country so we have not enough of it and we want to explore more and to promote heritage ค่ะเขาก็อยากที่จะให้ Queen คนใหม่ทั้งสองคนเนี่ยนะคะก็ช่วยโปรโมทเกี่ยวกับเรื่องของ

in this country and this amazing country, right? อันนี้เป็นเวทีการเป็นวดแรกของเขานะคะแล้วก็เขาก็ดีใจมากที่ได้เป็นอัดับที่สองนะคะแล้วก็เขาก็คาดหวังว่าจะได้ามาไทายอีกเพราวะว่าประเทศไทยเนี่ยก็เป็นประเทศที่สวยงาม่ะคุาย o น r s e l f งนะคะ s ช่ค่ะฉันเอริก้าน i งสาวสมิ a แ e I'm so glad to come here. and... うーんははは。やっぱり、日本人として、日本人、初めての日本人として、この大会に参加できたことが本当に嬉しくて、たくさんの経験、素晴らしい経験をたくさんさせていただいて、

สวัสดีครับวันนี้พี่กบอารงณ์กดสังขาพง์จากบริษัท Star Fighter Organizer นะครับวันนี้เราได้รับความไว้ไวางใจจากกองประกวด Miss Heritage แล้วก็ Mrs Heritage Pageant ให้เป็นผู้จัดงานในครั้งนี้ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เราจะจัดงานให้กับต่างชาติ ซึ่งปกติเรา,าจัดงานของเราเองแล้วก็คือมีคริสตร์อินเตอร์เนชั่นแนลและก็ทีนสตาอินเตอร์เนชั่นแนลซึ่งหลังจากเสร็จงานนี้ก็จะเป็นคริสตร์อินเตอร์เนชั่นแนลในวันที่26ถึงวันที่4ธันวาน,นี้ซึ่งจะเป็นการเชิญเด็กเยาวชนจากทั่วโลกมา,าแสดงความแข่งขันความสามารถที่ประเทศไทยงานครั้งนี้ก็ได้รับความความร่วมมืออย่างดีผู้เข้าประกวดทั้งหมด44 จากประมาณ15-16ประเทศซึ่งซึ่งมีทั้งมิสมิสซิสแล้วก็มิสพัสไซแล้วก็มีเด็กก็คือเป็นเฮลิเทจเจมก็ถือว่าเป็นครั้งแรกแล้วทุกคนก็ประทับใจกับาการมาประเทศไทยมากของที่ก็คือจะเริ่มงานพรุ่งนี้ก็คือ,อเริ่มอตอนนี้วันนี้รัสเซียมาแล้วอินโดนีเซียมาแล้วแล้วก็มองโกเลียมาคืนนี้แล้วก็พรุ่งนี้ ทุกประเทศจะมากันหมดแล้วก็เราก็จะเริ่มเก็บตัวที่อายุยาธยาพัทยาแล้วก็บรตัดสินที่กรุงเทพก็คือที่นี่เหมือนเดิมคือ ESC Hall k i ค t ส r International 2023ครับเป็นเด็กอายุ4-17ถึงปีใช่ครับของเราเพิ่งจะได้มาก็คือเนี่ยได้ลองมิ s เอเชียมาก็คือได้รองอันดับ3แล้วก็เสร็จจากนี้เราก็กำลังจะไปมิสทริซ World ที่ประเทศจีนแล้วก็ต้นปีหน้าเราก็จะไป มิสเอเชียโกลบอลซึ่งปีที่แล้วของเราได้ที่1ก็หวังว่าปีนี้ของเราก็คงจะได้มีโอกาสกครั้ง,งก็เวทีเราถือว่าเป็นการเปิด uh, uh, โอกาสให้กับเยาวชนรุ่นใหม่ให้ได้แสดงออกได้ใช้ความสามารถที่ถูกต้องพี่ก็มองว่ามันเป็นสิ่งที่ดีเพราะาตอนนี้มันเป็นหนทางก้าวแรกที่จะก้าวไปในต่อไป ของเราตอนนี้2คนก็ได้ไปเล่นละครของสามเสียงแล้ของสองคนซึ่งเป็นนางเอกทั้งคู่เราก็หวังว่ารุ่นน้องต่อๆไปก็จะได้จเจริญรอยตามรุ่นพี่ที่เาฝากฝากไว้ตรงนี้ถ้าเกิดใครสนใจก็มาเป็นครอบครัวเดียวกันของเราได้ขอบคุณนะครับ